แล้วจังหวะนี้ครับแจ็คกี้มาด้านหลังแล้วปั๊บเรียบร้อยล่วงไปครับจังหวะนี้บัตก็ไม่น้อยหน้าครับล่วงไปเหมือนกัน <laughs> โอ้โหเข้าไปล้วงเขาแต่ตัวเองตายแม่น่าเสียดายอยู่นะบัตเปิด map เดินเข้าหาแล้วจังหวะนี้ใช้ท่าไม่ตายเข้าไปแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามมีอยู่สองคนล่วงไปเลยนะครับทางด้านบัตถือว่าผิดพลาดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าบีบีก็เก็บคลิปไปได้เหมือนกันนะครับ บัตเหมือนจะเก็บไปสองนะเมื่อกี้และจังหวะนี้เรียบร้อยโดนไปอีกโอ้โหแจ็คกี้อย่างตึงเลยว่ะเรียบร้อยแต่ว่าแต่ว่าโดนบีบีเก็บไปแล้วจะบีบีก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับโดนลุม อืมแถมเลือดก็เหลือน้อยแล้วอึ้งล่วงเลยครับโดนทำไปตายโอ้โหล่วงไปอีกครับโอ้โหเจ้ากี้อย่างพีคเลยจังหวะนี้อืมแล้วล่วงไปครับอืมเป็นบีบีนะครับที่เก็บแจ็คกี้ไปได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหสายฟ้าเจ็ด เอ่ออันนี้ไม่ได้เจ็ดอันนะครับ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เลยตัวตีใกล้ค่อนข้างใกล้มากเลยนะสำหรับเจ้าแซมนั่นเองนะปู่แซมของเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้มากมายหรือเปล่านะ ดูดิขนาดเลือดหมื่นอ่ะโดนตอดจนตายอ่ะ เหลือลีออนนะครับลีออน มาดูกันว่าลีออนจะเอาตัวรอดยังไงนะค่อนข้างตึงเลย โอ้โหยังอุตส่าห์หลบได้แล้วเก็บได้ด้วยนะแล้วจังหวะนี้โอ้ทำไมมันตึงยังวะ The Great The Great The Great เออ The Goat The Goat เออ The Goat อย่างโกเอออย่างตึงอ่ะ แซมนั่นเองนะวางอติเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้เข้าประชิดนะเหมือนจะกดอุปกรณ์เสริมด้วยนะเมื่อกี้ แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับตายแล้วโอ้โหล่วงสองเลยครับเจ้าแซมอย่างตึงแซมอ่ะ เข้าประชิดเรียบร้อยเกือบตายเลยนะแจเน็ตแล้วจังหวะนี้ครับแซม ยังตามไปเก็บเอวิโมอยู่อือเกือบเกือบ เอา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 ดูดิมันไม่ตาย เฮ้ยดูดิมันชิวมากเลยโอ้โหจบไปครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาพากย์บอลทีวีนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไป โอ้ เราอยู่กันที่ปล้นสะดมนั่นเองนะครับมาดูกันว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยด้านขวาเนี่ยเป็นลิโคนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเป็น อ่าคาว แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็นบีบีนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมี เจ้าบลูมี นิต้าแล้วก็บีบีนั่นเองนะครับโอ้โห ล่วงไปก่อนคนแรกเลยนะครับผม เอาแล้วครับจังหวะนี้ลีโคปะทะบูครับเรียบร้อยนะครับเป็นลีโคนะครับที่เก็บบูไปได้แล้วจังหวะนี้ก็โอ้โหเชท่าไปตายไปครับจังนั่นเข้าแล้วแต่ว่าแต่ว่าโดนนิต้าไปนะครับนิต้าเลือดเหลือน้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดมาได้อยู่ แล้วจังหวะนี้ครับบีบีก็เข้าไปเก็บนิต้าไปได้แล้วจังหวะนี้เก็บบีบีอีกหนึ่งตัวส่งอิโมจิเป็นการทักทายด้วยแล้วจังหวะนี้โอ้โห เอาแล้วครับลีโคกับบีบีก็ใส่ป้อมครับส่วนด้านล่างก็มีการปะทะกันเหมือนกันนะครับเป็นคาวนะครับที่เก็บบลูไปได้แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับผม แม่ตึงๆครับจังหวะนี้ข่าวมาแล้วโอ้โหแต่ว่าโดนตีเข้าไปเรียบร้อยนะครับหืมล่วงเลยนะเป็นบูนะครับที่เก็บข่าวไปแล้วจังหวะนี้ครับบูครับใช้ท่าไม้ตายเข้ามาปังปังปังยิงเข้าไปโอ้โหบกบกบกอย่างรวดเร็วครับแต่ว่าใช้ท่าไม้ตายอืมเรียบร้อยนะครับอืมแต่ว่ายังเหลืออยู่คนหนึ่งแต่ว่าด้านบนครับ เหมือนว่าจะลดแบบภูว่าไปเลย อืมเกือบนะเกือบแพ้แล้วครับผมทางฝั่งสีแดง แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โอ้โหฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไปอีกโอ้เป็นบีบีนะครับที่เก็บบีบีไปได้แล้วจังหวะนี้โอ้เอาเอาตีตีตีอ่าจบเกมไปก่อนนะครับเป็นฝั่งสีฟ้านะครับที่เอาชนะฝั่งสีแดงไปได้ โอ้ถ้วยอย่างเยอะเลยคุณผู้ชม บอกเลยว่าตึงอยู่นะ แต่ละเกมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะดูศึกศึกเดี่ยวสักเกมแล้วกันนะ เป็นการดวลระหว่างไพเพอร์นั่นเองนะครับใช้อุปกรณ์เสริมไปครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่โดนนะ แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้เรียบร้อยใช้อุปกรณ์เสริมไปหนึ่งทีใช้อุปกรณ์เสริมไปเหมือนกันแต่ว่าไม่โดน แล้วจังหวะนี้โอ้ใช้อุปกรณ์เสริมครับแลกกันไปคนละหนึ่งทีบอกเลยว่าใช้อุปกรณ์เสริมไปค่อนข้างเยอะนะทั้งสองทีมเลย แม่ เอาแล้วครับไพเพอร์ปะทะแพม ว่ายังไงครับยิงโดนไปหนึ่งนัดยิงโดนไปสองนัดเจ็บมากครับจังหวะนี้ทางด้านแพมเลือดเหลือสองพันสี่แล้วโดนไปสามนัดเรียบร้อยครับใช้อุปกรณ์เสริมล่วงไปเลยนะครับ อุปกรณ์เสริมน่าจะหมดแล้วนะครับทางด้านนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะ แต่เหมือนน่าจะใช้เกินสองใช้ไปสองครั้งแน่ๆแหละเออน่าจะสองครั้งแล้วแน่ๆแหละจากที่ผมคิดนะ เอาใช้ถ้าไม่ตายแต่ไม่โดนนะครับผมจังหวะนี้ใช้อุปกรณ์เสริมไปแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับทางด้านบน แต่ว่าจังหวะนี้ก็เป็นไวเพอร์นะครับที่เก็บสามเลยครับหล่อๆเท่ๆโอ้โหถ้วยหนึ่งพันน่ะอย่างเยอะคุณผู้ชมดูดิ โอเคครับคุณผู้ชมเราอยู่กันที่ศึกชิงอัญมณีนั่นเองนะครับ ฝั่งสีฟ้าเนี่ยมีกลิปมีบัสและมีบีบีนะครับส่วนฝั่งสีแดงเนี่ยจะมีแฟงมีกลิปแล้วก็มีแจ็คกี้นั่นเองนะครับโอ้โหด้านขวาเนี่ยมีการปะทะกันนะครับส่วนตรงกลางก็มีการปะทะกันนะครับเป็นกลิปนะครับที่เก็บกลิปไปได้แล้วจังหวะนี้ครับแจ็คกี้มาด้านหลังแล้วปั๊บเรียบร้อยล่วงไปครับจังหวะนี้บัสก็ไม่น้อยหน้าครับล่วงไปเหมือนกัน <laughs> โอ้โหเข้าไปล้วงเขาแต่ตัวเองตายแม่น่าเสียดายอยู่นะอือ แล้วจังหวะนี้โอ้โหบีบีมาเล่นที่ฐานเขาอย่างนี้ไม่น่าพลาดครับโอ้ล่วงไปเลย แล้วจังหวะนี้ก็บัสเปิด map เดินเข้าหาแล้วจังหวะนี้ใช้ท่าไม้ตายเข้าไปแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามมีอยู่สองคนล่วงไปเลยนะครับทางด้านบัส ถือว่าผิดพลาดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าบีบีก็เก็บคลิปไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วจังหวะนี้ก็บัสเข้ามาอีกแล้วใช้ท่า ulti ไปติดติดแจ็คกี้ติดแจ็คกี้อือแต่ว่าตัวจะตายเป็นบัสนั่นเองนะแล้วมีการปะทะกันตรงกลางนั่นเองนะครับล่วงไปเหมือนกันนะ แม่เป็นกิฟที่เก็บบีบีไปได้นะครับแต่กิฟก็มาโดนกิฟเก็บเหมือนกันนะ แล้วจังหวะนี้ก็บีบีเจอกับแจ็คกี้โอ้โหโดนทำให้ตายของแจ็คกี้เข้าไปจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับแจ็คกี้เก็บไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหบัตเรียบร้อยนะบัตเหมือนจะเก็บไปสองนะเมื่อกี้แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยโดนไปอีกโอ้โหแจ็คกี้อย่างตึงเลยว่ะเรียบร้อยแต่ว่าแต่ว่าโดนบีบีเก็บไปแล้วจะอืมบีบีก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับโดนลุม อืมแถมเลือดก็เหลือน้อยแล้วอึ้งล่วงเลยครับโดนทำให้ตายโอ้โหล่วงไปอีกครับโอ้โหเจ้ากี้อย่างพีคเลยจังหวะนี้อืมแล้วล่วงไปครับอืมเป็นบีบีนะครับที่เก็บแจ็คกี้ไปได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหสายฟ้าเจ็ด เอ่ออันนี้ไม่ได้เจ็ดอันนะครับ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมส่งอิโมจิทักทายกันไป โอเคครับคุณผู้ชมมาในที่สุดเราก็เจอด่านสามสามแล้วแม่งเจอแต่ด่านศึกประจันหน้าแบบเดียว เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหสีฟ้าเหมือนจะได้ประตูอือหือไม่ได้ โอ้โหได้อยู่ดีนะเพราะว่าเป็นศัตรูนะครับที่มาเคลียร์งานได้นั่นเองนะเดี๋ยวมาดูตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับฝั่งสีฟ้าเนี่ยจะมีแฟงมีเอ็มแล้วก็มีศัตรูนะครับส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีดาริวมีคลิปแล้วก็มีแม็กนั่นเองนะครับผม เอาละครับจังหวะนี้โอ้โห เหลือตัวเดียวนะโอ้โหแล้วทำทางไว้อย่างดีเลย ไม่น่าพลาดนะ เรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหแบบตึงๆเลยฝั่งสีแดงก็ค่อนข้างทีมเวิร์กเลยนะคุณผู้ชม ผมโคตรอยากได้ skin ของเอ็มเลยนะแม่งโคตรสวยแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหดาริวเข้ามาโอ้โหล่วงครับแลกกันไปคนละหนึ่งและจังหวะนี้ว่าไงครับโอ้โหแฟงเข้ามาเหมือนกันนะครับโอ้โหแต่ว่าก็แลกกันไปคนละหนึ่งอีกเหมือนกันเอาแล้วครับเหลือแม็กกับแฟงครับจังหวะนี้แม็กแม็กยิงตอดตอนหนักมากแล้วจังหวะนี้โอ้โหโดนแฟงเก็บไป <laughs> เมื่อกี้โดนอุปกรณ์เสริมของแฟงนะครับแล้วก็โดนถีบไปล่วงเลยแล้วจังหวะนี้โอ้โหดาริวเข้ามาแต่ว่าล่วงนะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ใช้ทั้ง slow ใช้ทั้งโจมตีอ่ะใช้ไปหลายอย่างอ่ะแล้วแลกกันไปครับจังหวะนี้ โอ้โอ้ล่วงไปเลยแล้วจังหวะนี้ครับดาริวเข้ามาเก็บเอ็ม โอ้โหเรียบร้อยนะครับเป็นดาริวนะครับที่เก็บเอ็มไปได้นะ และจังหวะนี้ครับเหลือแฟงนะครับที่ออกมาป้องกันและสตูก็เกิดมาแล้วครับ โอ้โห เอาละเอาละครับโอ้โหศัตรูขึ้นไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงรัวมากแต่ว่าแต่ว่าโดนยิงหนี โอเคครับคุณผู้ชมคิดว่าน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะดูเพราะว่าหนึ่งหนึ่งแม่งมาเยอะมาก เอาละครับเราน่าจะอยู่กันที่ศึกประจันหน้าแบบคู่นะจากที่ผมดูเนี่ย โหเราดูกันที่ลีออนกับตัวใหม่นั่นเองนะอ้าวตัวใหม่ล่วง โอ้โห อืมลีออนยังเอาตัวรอดออกมาได้นะถือว่า ถือว่าดีอยู่นะเมื่อกี้ เกือบตายแล้วด้วยนะลีออนอ่ะ อ้าว โอเคครับแซมเกิดมาแล้วครับจังหวะนี้วางถ้าไม่ตายไปแล้วก็ไปเก็บนะมันจะทำให้แซมวิ่งไวขึ้นนะตอนที่ปล่อยถ้าไม่ตาย อืม โหเลือดค่อนข้างเยอะนะดูดิ เก้าพันสองร้อย อ่าลีออนเก็บเอ่อแจเน็ตไปได้แต่ว่าก็เป็นลีออนนะครับที่ล่วงตามไปด้วยและจังหวะนี้ครับโอ้โห แม่คิดจะหัวหมอเข้าไปลุย แต่ว่าเป็นตัวตีใกล้ค่อนข้างใกล้มากเลยนะสำหรับเจ้าแซมนั่นเองนะปู่แซมของเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้มากมายหรือเปล่านะ ดูดิขนาดเลือดหมื่นอ่ะโดนตอดจนตายอ่ะ เหลือลีออนนะครับลีออน มาดูกันว่าลีออนจะเอาตัวรอดยังไงนะค่อนข้างตึงเลย โอ้โหยังอุตส่าห์หลบได้แล้วเก็บได้ด้วยนะแล้วจังหวะนี้โอ้ทำไมมันตึงยังวะ The Great The Great The Great เออ The Ghost The Ghost The Ghost อย่างโกเอออย่างตึงอ่ะ อ่าเป็นแซมนะครับที่เจ็บเก็บจาเน็ตไปได้เหมือนกันนะ damage เหมือนจะไม่ธรรมดาเลยนะ เจ้าทางด้านแซมนั่นเองนะวาง ulti เข้าไปแล้วครับจังหวะนี้เข้าประชิดนะเหมือนจะกดอุปกรณ์เสริมเลยนะเมื่อกี้ และจังหวะนี้เรียบร้อยครับตายแล้วโอ้โหล่วงสองเลยครับเจ้าแซมอย่างตึงโอ้โห แม่ บอกเลยว่าคนจัดหรือเปล่าก็ดูคลิปนี้ได้นะครับคุณผู้ชมแซมอ่ะ เข้าประชิดเรียบร้อยเกือบตายเลยนะแจเน็ตแล้วจังหวะนี้ครับแซม ยังตามไปเก็บเอวิโมอยู่อืเกือบเกือบ เอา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 ดูดิมันไม่ตาย เฮ้ยดูดิมันชิวมากเลยโอ้โหจบไปครับผมโอ้แซมอย่างตึงอ่ะแซมอ่ะ แล้วเป็นอันดับหนึ่งนะถ้วยพันกว่าเลยนะ ถือว่าสุดยอด โอเคครับคุณผู้ชม ที่ผมไม่อยากดูนานกว่านี้เพราะว่ามันมีแต่หนึ่งหนึ่งนั่นเองนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับการพากย์บอทีวีนะถือว่ามีตัวที่น่าสนใจมานี่ อืมน่าสนใจมากเลยนะผมชอบมากเลยแซม แบบว่าเออในการเล่นน่ะแล้วก็ลีออนเกมนี้ยังตึงเลยนะ อืม สามารถเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ The Ghost โอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม